นี่ มาฟังนี่มาฟังนี่ ท่านใดเคยดูข่าวโจรปล้นทอง160 บาทบ้างเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยหมาดๆท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะ แต่วันนี้นะครับประชาชนนะครับที่เข้าไปดูข่าวไปดูกล้องวงจรปิดนะครับประชาชนเขาบอกว่าน่าจะไม่ไกล นะครับไม่ไกลตรงนี้เข้าใจไหมครับน่าจะเป็นคนที่ไม่ไกลจากร้านทองว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมเพราะว่าภาพวงจรปิดนะครับปรากฏขึ้นนะครับระหว่างที่โจรนะครับคุมโม่งเข้าไปเนี่ยผมว่านะครับโจรคนนี้นะครับน่าจะ คุ้นเคยดีนะครับกับร้านทองนะครับในความคิดส่วนตัวผมเพราะว่ามันไปแบบ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวนะครับว่ามัน โดนวนเวียนดูตำรวจในร้านทองออกเมื่อไหร่มันจะเข้าไปแต่พฤติกรรมของโจรคนนี้มันแปลกๆมันไม่เหมือนโจรคนอื่นมันเป็นโจรที่ special ที่สุดคือการคลุมหัวไปไม่เห็นอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะครับถ้าเรานะครับเข้าไปในห้างนะครับห้างสรรพสินค้านะครับท่านผู้ชมนะแม้แต่ใส่แมสเนี่ยใส่แมสมันก็โอเคอยู่ถ้าใส่แมสใส่แว่นตาเนี่ยรปภ.อยู่ประจำห้างเขาก็ต้องเอะใจแล้วว่าเอ๊ะไอ้นี่มันมายังไงมันอะไรยังไงเขาก็ต้องบอกว่าขอโทษครับ ขออนุญาต ให้ลูกค้านะครับถอดแมสถอดแว่น ถึงแม้ถอดแมสไม่ได้ก็ต้องถอดแว่นท่านผู้ชมแต่อันนี้ ว่าได้ถอดอย่างเลยท่านผู้ชมใส่ไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับเขาจับตามองพนักงานนะครับในกล้องวงจรปิดขณะที่โจรไอ้โม่งนี่นะเข้าไปในร้านท่านผู้ชมคืออะไรนะครับพนักงานเขาแต่ละคนนะครับมีท่าทางที่แปลกๆนี่ก็คือคอมเมนต์ของประชาชนถ้าประชาชนที่ดูข่าวช่องผมอยู่นะครับเนาะก็ไปดูกล้องวงจรปิดจรปิดในคลิปนะครับว่าพนักงานเขามีทีท่าแปลกๆอย่างไรนะครับเนาะโดยนะครับพนักงานในร้านนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่มีทีท่าตกอกตกใจซึ่งมันแปลกมากนะครับบางคนนะครับเขียนคอมเมนต์นะครับบอกว่ามีพนักงานคนหนึ่งนะครับ นับเหรียญอยู่สั้น <laughs> นับเหรียญบาทอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรตรงนั้นแต่ว่าเขาดูในภาพกล้องวงจรปิดแล้วนะครับเขาว่าพนักงานน่ะไม่มีวิตกหรือว่ากังวลหรือว่าตกใจหรือว่าหวาดกลัวโจรเลยท่านผู้ชมแล้วก็โจรนะครับมันเลือกเอาแต่บอกเลยนะครับว่าทองเนี่ยเส้นใหญ่ๆหนักๆเลยนะครับได้ไปทั้งหมด160 บาทกว่าๆนะครับตีเป็นเงินตอนนี้เขาบอกว่า7 ล้านกว่าบาทโอ้โหสบายเฉิบเลยแต่อย่าคิดว่าจะสบายนะครับเพราะว่าอะไรโจรนะครับพอมันปล้นแล้วใช่ไหมครับมันก็เดินเดินบ้างวิ่งบ้างตามภาษามันนั่นแหละเพื่อให้ไปให้พ้นจากห้างท่านผู้ชมตามภาษาห้างแต่ว่าถ้าจะดูว่ามันเดินเอื่อยๆมันน่าจะไม่ใช่หรอกครับมันก็เดินบ้างวิ่งบ้างนะครับตามกล้องวงจรปิดแต่มันไม่ได้เอารถมา จากบ่ ประชาชนก็สงสัยเอ๊ะโจรคนนี้ทำไมไม่เอารถมาวะทำไมมันเดินมา คุณเคยเห็นไหมครับโจรคนไหนนะครับที่มาปล้นทองปล้นเช้าเนี่ยตอนเย็นนะครับโดนจับปล้นตอนเย็นตอนเช้าก็โดนจับแล้วก็เอารถมานะครับมาจอดในห้างนะครับแล้วก็จะมีทะเบียนรถแล้วก็จะตามกล้องวงจรปิดว่ารถคันนี้ไปจอดที่ไหนแต่ไอ้หมอนี่นะครับมันก็นะครับ เขาเรียกว่าศึกษามาเยอะนะครับเกี่ยวกับการปล้นครั้งนี้คือเดินมานะครับเดินมาแต่ไอตอนเดินมาน่ะนะครับเดินมากล้องวงจรปิดต้องไปหานะครับว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยไอ้โจรเนี่ยมันเดินมาจากมุมไหนมันอยู่ในตึกนี้นานหรือยังอยู่ในห้างนี้นานหรือยังนะครับเนาะแต่ตอนไปรู้ไหมครับ มันจ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปนะครับราคา70 บาทเอ้ย30 บาทนะครับ นะครับ30 บาทนะครับวินมอเตอร์ไซค์มันจะไปส่งไกลแค่ไหนท่านผู้ชม แถวในเมืองเนี่ยก็ไม่ไกลหรอกเพราะว่าค่ารถมันแพงท่านผู้ชม30 บาทนะครับมันให้แบงค์50กับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์วินคันนั้นแล้วมันก็ยืนรอตังทอน20 บาทซึ่ง อะไรถ้าเป็นเรานะครับท่านผู้ชมผมยกให้ไปเลยนะ50 บาทเพราะว่าผมมีทองอยู่ในกำมือแล้วนะครับตั้ง7 ล้านนะครับเนาะแต่นี่นะครับมันยังรอตังทอนมันก็คือแบบความเนียนของมันแต่มันไปไม่ไกลห้างนะสิท่านผู้ชมถ้าเราเป็นโจรนะครับโจรจริงๆที่แบบ เขาเรียกว่าตั้งใจจะมาปล้นแล้วก็จะหนีให้ไกลที่สุดนะครับ เราก็ต้องไม่ลงตรงนั้นแต่ไอ้หมอนี่นะครับ มันลงใกล้ๆห้างนะครับท่านผู้ชมไม่ไกลจากห้างเลยท่านผู้ชม30 บาทเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เกิน3 กิโลนะครับ3 กิโลเนี่ยนะครับมันอยู่แถวๆนั้นแหละท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ คนที่เห็นโซเชียลนะครับเขาบอกว่านะครับให้สอบพนักงานในห้างนะครับพนักงานร้านทองน่ะให้สอบ หนักๆเลยนะครับว่าทำไมเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นทำไมคุณไม่ตกใจอะไรเลย ประมาณนั้นท่านผู้ชม ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับแต่ว่าถ้าตำรวจจับไม่ได้ครั้งนี้นะครับผมคิดว่านะครับก็จะจับใครไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับโจรนะครับคุมหน้าเข้าไปในร้านทองนะครับแล้วก็ โจรนะครับหนีไปไม่ไกลนะครับโจรหนีไปไกลๆไปเกือบจะสุดประเทศตำรวจก็ยังจับได้ตำรวจไทยถือว่าเก่งมากท่านผู้ชมเรื่องการปล้นทองปล้นธนาคารเนี่ยปล้นเช้าจับเย็นปล้นเย็นจับเช้าแต่ที่ปล้นครั้งนี้นะครับ จับยังไม่ได้นะครับที่สำคัญนะครับเราก็ไม่รู้เลยครับว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเพราะว่ามันคุมหน้ามาท่านผู้ชมรู้ไหมนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่เคยเห็นพฤติกรรมของคนเหล่านี้นะครับให้ไปดูไอ้คนหาปลานะครับในคลิปหาปลานะครับก็จะใส่เนี้ย ใส่หมวกแล้วก็มีอะไรคลุมๆตรงนี้คือคุมหมดเลยแม้กระทั่งมือมันท่านผู้ชมนะครับมันยังเอาถุงมือมาสวมเพื่อนะครับไม่ให้ตำรวจแกะรอยได้นะครับว่าDNA ครับที่ติดตามกระจกที่ติดตามนั่นน่ะมันเป็นรอยของมันท่านผู้ชมคือวางแผนกันได้แบบ เนียบแล้วก็เนียนมากๆท่านผู้ชม แล้วก็เลือกจังหวะที่แบบโอ้โหแม่งมันโคตรอันนั้นเลยนะครับ พอตำรวจออกจากร้านทองไปปุ๊บเนี่ยนะ โจรเข้าไปทันทีท่านผู้ชม แล้วก็การที่เข้าไปนะครับ มันไม่ได้เข้าไปเหมือนโจรคนอื่น ถ้าไปดูกล้องวงจรปิดในคลิปข่าวหรือว่าในเพจต่างๆท่านผู้ชมไปดูดีๆนะครับ โจรนะครับ ปกติมันจะดิ่งดิ่งดิ่งเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้นะครับมันเดินอ้อมสวยงามมากท่านผู้ชม แล้วก็ไปตรงที่เขาเอาทองนะครับ ใส่ไว้มันจะมีเส้นท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมไปซื้อทองใช่ไหมครับ มันจะมี1บาท2บาท3บาทเป็นล็อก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 เอาไว้ แต่อันนี้มันเก่งมากท่านผู้ชมเก่งยังไงนะครับ มันอ้อมไปตรงที่เขาใส่ทองไว้เยอะเพื่อดึงออกมาเนี่ยใช้เวลาอันสั้นมากๆเพราะว่าทองมันหนักใช่ไหมถ้ามันเอามามันเข้าไปมุมนี้ใช่ไหมมุมนี้สลึงหนึ่ง2สลึงเนี่ยมันต้องใช้เวลานานกว่าจะได้ครบ160 บาทได้เยอะตามจำนวนที่มันต้องการ แต่ไอ้หมอนี่นะครับมันอ้อมไปเหมือนมันรู้เลยนะครับ ว่าทองเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงนั้นเส้นใหญ่ๆนึกออกไหมท่านผู้ชมต้องรู้เลยว่าเส้นใหญ่ๆหรือนะครับ มีใครไปบอกมันหรือเปล่านะครับว่ามึงต้องเดินมาตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆมันเส้นใหญ่ๆมันอยู่ตรงนั้นแหละเส้นใหญ่ๆเส้นละ20 บาท30 บาท10 บาท20 บาทอะไรประมาณนี้นะครับเนาะนี่ก็คือ แนวคิดของประชาชนนะครับเนาะว่านะครับการที่เห็นข่าวแบบนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่แปลกแล้วก็โจรมันแปลกมันแปลกกว่าปกตินะครับประชาชนจึงบอกว่าเอ๊ะ น่าจะไม่ไกลนะครับคนที่ก่อเหตุน่าจะอยู่ใกล้ๆร้านทองว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเนาะเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมนะครับในฐานะของเราเนี่ยไม่ใช่โจรหรอกนะครับเนาะแต่นะครับคนที่เฝ้าประตูไม่ว่าจะเป็น พนักงานขายร้านทองขายทองนะครับแล้วก็รปภ.ที่อยู่ข้างหน้ามันก็ต้องมีจุดเอ๊ะแล้วแหละนะครับเนาะมันจะเดินโคโลโคโลมาโอ้โหใส่อันนั้นมาเลยยังไงก็โจรท่านผู้ชม กดปุ่มสิครับปุ่มเรียกตำรวจไว้ก่อนจะโจรหรือไม่โจรเราก็กดได้นะครับเพราะว่ามัน มีความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับเราเห็นมันมาแล้วโคโลโคโล ในร้านทองนะครับเขาจะมีที่กดปุ่มเรียกตำรวจนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่ประชาชนนะครับเขาก็ดูในคลิปก็บอกพนักงานไม่ได้กดปุ่มเลย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะว่า ครั้งนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับ ถ้าตำรวจจับได้ครั้งนี้ตำรวจจะจับได้เยอะกว่าโจรหนึ่งคนจะไม่ใช่โจรหนึ่งคนแล้วนะครับในคดีนี้จำคลิปนี้ไว้นะครับหากเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับแล้วก็จำคำผมไว้ว่าโจรเนี่ยนะครับผมว่านะครับมันต้องมีมากกว่า1คนนะครับแล้วก็คนก่อเหตุมีอยู่คนเดียวนั่นแหละแต่ว่าคนวางแผนน่าจะมีเยอะกว่า1คนกันแล้วกันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วชื่นชอบนะครับมาใหม่ลงก็มากดติดตามไว้แล้วก็ เห็นว่า อยากจะแสดงความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปนะครับเนาะแต่ว่าต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพแล้วก็ไม่พาดพิงบุคคลที่3สวัสดีครับ